อ่านะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เกษตรกรผู้ทำนานะครับ วันนี้ก็จะมาตัดใบข้าวนะครับ ตัดใบข้าวนะครับ อ่าเปิดว่าข้าวเนี่ยนะครับ ผมหว่านหนานะครับ อันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เปิดว่าข้าวนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับจะหว่านหนานะครับหว่านหนาเนี่ย แปลงนี้ไม่ไม่ไม่ใช่แปลงที่ใช้สำหรับทำตะกร้านะพี่น้องนะนะครับเปิดว่าหว่านหนาไปหน่อยนะครับ คราวนี้ก็จะมาตัดนะครับ ตัดใบข้าวนะครับ ตัดใบข้าวนะครับ เพื่ออะไร เพื่อหนึ่งประการแรกนะครับ ป้องกันโรคแมลงนะครับ ประการที่สองนะครับ เพื่อหว่านปุ๋ยนะ หรือฉีดยานะจะจะง่ายนะครับนะครับ การตัดก็ตัดคล้ายๆเขา ถอนกล้านะครับ ถอนกล้าไปดำนานะพี่น้องนะครับ ตัดแบบนั้นเลยนะครับ ตัดแบบนั้นเลยนะครับ เราก็ตัดนะครับ ตัดนะครับ คราวนี้จะมา ตัดก็ตัดแบบเขาดำนานะครับ ตัดยังไงก็ ตัดอย่างนี้พี่น้องนะ เพื่อสะดวกในการฉีดยานะครับพี่น้อง ป้องกันโรคด้วยนะครับ ใบหนาเกินด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันแตกกอใบนะ นะครับ ก็ตัดเลยพี่น้อง นะครับพี่น้องเนี่ยลักษณะการตัดก็ตัดแบบเขาถอนกล้าพี่น้องนะไปดำนาพี่น้องนี่ ก็ตัดประมาณครึ่งใบนะครึ่งใบนะครับครึ่งใบ หรือเลยครึ่งใบนิดๆพี่น้องนะจะไม่ตัดถึงลำนะพี่น้องนะ นะครับตัดนะครับเพื่อสะดวกอะไรเพื่อสะดวกหนึ่งป้องกันแมลงนะครับป้องกันโรคนะ แล้วก็เวลาฉีดยาเนี่ยนะครับ ตัวยาจะได้ทั่วถึงทั้งต้นนะพี่น้องนะ ถ้าลักษณะข้าวดีๆอย่างเงี้ยผมก็ใช้น้ำปูนใสน้ำส้มควันไม้นะครับโบรอนซิงค์ธาตุอาหารรวมนะถ้าถ้าเราหมักจุลินทรีย์ไว้นะครับ พวกจุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับ พวกจุลินทรีย์ไข่นะครับพวกจุลินทรีย์นมนมนะครับ หรือจุลินทรีย์ปลานะ อ่าเราก็เอามาผสมเลยพี่น้องฉีดพร้อมกันเลยนะครับฉีดพร้อมกันเลยนะครับฉีดฉีดให้ทั่วแปลงพี่น้องนะ นะครับอันนี้ลักษณะต้นข้าวที่ยังไม่ตัดนะเดี๋ยวผมก็จะตัดต่อนะครับ อ่าเพื่อเป็นประโยชน์หลายด้านนะเพื่อป้องกันโรคกันแมลงนะครับฉีดยาด้วยนะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะแตกกอขึ้นมาพี่น้องเนี่ยก็จะหนาขึ้นกว่าเดิมนะ อ่าคลิปนี้นะพี่น้องคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวนะกรณีที่ว่า เราหว่านหนาหนาเกินนะ การแก้ปัญหาด้วยนะครับเราจะทำอย่างไรนะ นะครับ ไม่ใช่ตากล้าพี่น้องไม่ไม่ใช่ตากล้านะเนี่ยนะครับเป็นแปลงหว่านธรรมดานี่แหละนะครับ เอิ้นว่ามือหนักไปหน่อยพี่น้อง <laughs> ในวันหนักไปหน่อยนะอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหานะครับอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ก็ตัดนะครับตัดถ้าก็ตัดแบบนี้ทุกปีพี่น้องถ้าหว่านหนานะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการฉีดยาในนะครับฉีดยาแล้วก็ป้องกันโรคกันป้องกันแมลงด้วยพี่น้องนะ เดี๋ยวข้าวสักพักตัดไปนะครับบางข้าวเขาเขาจะแตกกอนะครับแต่ละเม็ดเขาก็มีนะครับ แตกกอขึ้นมานะครับพี่น้องนะครับ คราวนี้ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับแก่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกปลูกข้าวนะครับปลูกข้าว วันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้พี่น้องครับ